สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้หนูสิพาพี่น้องมากินใน ผัดมาม่าจ้า มาเกาหลี3 ปี 4 ปีบ่เคยกินมาม่าเกาหลีจ้านี่จ้าเทื่อแรกจ้าครั้งแรกพร้อมจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องกินนำกันจ้าแซ่บๆจ้า นี่จ้าหนูก็กินรสนี่เนาะจ้า บ่เคยกินจักเทื่อก็สิมาซิมเบิ่งนี่ล่ะจ้าว่ามันเผ็ดอีหลีบ่ อันนี้ก็ห่อเดียวเนาะจ้าเบิ่งจ้า มื้อนี้อยู่คนเดียวจ้า แฟนไปตกปลา มาเด้อจ้ากินนำกัน เฮ็ดฮ้อนๆจ้าแต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ จานใหญ่ๆจ้าจักสิกินหมดบ่หมด ผัดใส่หมูใส่กุ้งเนาะจ้า โอ้ยฮ้อนๆจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า หนูก็บ่ได้เฮ็ดหยังหนูก็นั่งเบิ่งหนังจ้า มันก็ คำแรกบ่เผ็ดจ้าคำแรกบ่เผ็ดพอกินได้ แต่ว่า บ่เคยซื้อมากินก็สิลองเบิ่งนี่จ้าเพิ่งสิลองเบิ่ง ว่ามันเป็นแบบใดเนาะจ้า เห็นแต่เป็นเบิ่งคลิปเอื้อยเพิ่นอ้ายเพิ่นก็มีแต่ว่ากินเผ็ดกินเผ็ดจั่งซี้นะกินแล้วแบบเซ็บ กินเผ็ดก็เลยอยากกินลองเบิ่งจ้าว่ามันเผ็ดอีหลีบ่นะ มันก็พอกินอยู่จ้า ถ้าต้มนี่ก็คือสิเผ็ดอีหลีอยู่ดอกจ้าแต่ว่าอันนี้หนูผัด อ๋อมผัดเนาะจ้า มันก็โอเคก็พอกินอยู่จ้า บ้านเฮาจักบาทจ้า อันนี้แบบห่อใหญ่เลยนะจ้า อยู่นี่แค่ 700 วอน 700 วอน 990 วอน แล้วก็ 990 980 ประมาณนี้ละจ้า แต่ละซองก็สิบ่แพงปานใดจ้า แต่บ้านเฮาก็สิอยู่ประมาณ 50-60 บาทนะจ้า มาจ้า คำใหญ่ๆ จ้า แซ่บคักอยู่จ้าพี่น้องจ้า บ่เคยกิน กับเริ่มจะเผ็ดแล้วจ้า ว่าแต่สิบ่เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย คีบตะเขียบก็บ่เป็นฮะนี่ มาจ้า คำนี้เพื่อพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า หมูจ้า จ้า อีกคำหนึ่งจ้า กุ้งจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ จ้า ห่อเดียวกันหลายเติบเนาะจ้า จักสิกินหมดบ่บุ มาจ้า เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เนาะจ้า ห้องหนูก็แคบๆนึงจ้าก็บ่ได้กว้างเนาะจ้า ฮ้อน เทิงฮ้อนเริ่มสิเผ็ดแล้วจ้า กินหลายคำแล้ว หยุดบ่ได้อีหลีจ้าแซ่บ หนูซื้อมา3ซองเนาะจ้า นี่จ้าอันนึงจ้า ก็สิลองกินเบิ่งอันนี้รสต้มยำจ้า คิดว่ารสต้มยำเนาะจ้ามันอันนี้หนูก็บ่รู้จักรสจ้านี่จ้าซื้อมา3ห่อ เห็นบ่จ้า นี่จ้ารสนี่หนูก็ต้มไปแล้วจ้านี่ ลองกินเบิ่งจ้า มันก็พอกินอยู่จ้ามันก็บ่ได้ ถือว่าเผ็ดบ่ถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดอยู่จ้าแต่ก็บ่ถึงบ่ปานใด สำหรับหนูเนาะจ้ารสนี่อาจสิบ่เผ็ดก็ได้จ้ารสที่หนูกินนี่อาจสิบ่เผ็ดก็ได้จ้า มันก็บ่เผ็ดอีหลีเนาะจ้ามันบ่ได้แบบเราก็กินได้ไปเรื่อยๆแหมจ้า พริกก็บ่ได้แดงขนาดนั้นเนาะจ้า พริกก็ได้ เดี๋ยวหนูสิหา มากินเรื่อยๆเบิ่งอยู่จ้า ผักจ้า กับหมู ยังอีกตั้งหลายจ้าพี่น้อง หยุดบ่ได้จ้าพี่น้องจ้า ก็ถือว่า กินได้จ้า ทั้งกินทั้งเบิ่งหนังไปนำจ้า เริ่มสิอิ่มแล้วจักสิหมดบ่หมดจ้า ถ้ากินบ่หมดก็เก็บไว้นะจ๊ะนะ ยังหลายเติบอยู่จ้ะ ถ้าเราหิวเราจั่งค่อยมากลับมากินอีกก็ได้จ้ะ หนูก็มาเฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ่ง หนูก็เฮ็ดคลิปอันกินมาม่ารสเผ็ดให้เบิ่งนะจ้าว่ามันเป็นแบบใด หนูก็กินได้อยู่จ้า กินก็บ่เซาซบเซาปากนะจ้า ก็ถือว่าผ่านอยู่จ้า แต่หนูกินบ่เบิดจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า หนูก็เริ่มอิ่มแล้ว หลายคักจ้า เดี๋ยวจ้า สามรสสาม อันนี้จ้า เอากลับหัว อันนี้แบบนี้ นี่จ้า นี่จ้า ที่หนูกินเนาะจ้าเนาะ ซองนี้หนูกิน ซองนี้ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าจ้า สิเฮ็ดหน่อยๆ ให้มากิน เอาให้พี่น้องเบิ่งนะจ้า สิเฮ็ดกินแบบหน่อยๆ เพราะอันรู้ว่าเผ็ดแล้วจ้า แล้วก็สิเซาจ้า สิบ่กินหลายจ้า จ้า นี่จ้า คลิปนี้หนูก็ไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แหน่เด้อจ้า หนูเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ ผิดพลาดอิหยังไปก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า หนูก็เว้าบ่เก่งปานใดจ้า ขอบคุณค่ะ